เอาละฮะในวันนี้ผมจะมาสรุปคลิป Analog Horror ของคุณ doctornowhere และในคลิปวันนี้ก็คือ The boiled one phenomenon
For a king. Together, welded by love and purest.
คำเตือน เนื้อหามีสปอย และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ doctornowhere ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดู ผมขอให้ไปดูก่อนนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันที่คลิปแรกกันก่อนเลยครับ โดยคลิปนี้จะมีชื่อว่า The boiled one phenomenon โดยในตอนเริ่มคลิป มันจะมีฉากหนึ่งที่โผล่มาแค่แป๊บเดียว จะเป็นพื้นหลังสีขาว และมีเส้นสีดำยาวๆ ตรงบนสุดจะมีหัวลีลี ผมจะขอให้เพื่อนๆจำเอาไว้นะฮะ เพราะนี่คือตัวเอกของคลิปนี้นั่นเองก่อนที่ภาพมันจะเป็นสีๆที่ค่อนข้างบิดเบี้ยวครับ และจะตัดไปที่ข้อความหนึ่งที่เขียนเอาไว้ว่า สื่อทั้งหมดต่อไปนี้ได้รับการคัดสรรด้วยความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ที่เอฟราตา228 ได้มีการดูแลอย่างดีเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวของบุคคล ที่เกี่ยวข้องให้เป็นความลับตามที่พวกเขาร้องขอ ก่อนจะขึ้นคำเตือนว่าวิดีโอนี้มีองค์ประกอบที่ทราบกันว่าก่อให้เกิดภาวะอันตรายต่อการรับรู้ในระดับเล็กน้อยจนถึงรุนแรง รวมถึงคุณสมบัติที่อาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจและร่างกายของผู้ชม กรุณาอ่านขั้นตอนต่อไปนี้ เพื่อรับประกันประสบการณ์การชมที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และมันก็จะขึ้นขั้นตอนที่ได้บอกไปเมื่อครู่ครับว่า แน่ใจนะว่าคุณมีสิ่งต่อไปนี้อยู่ในบริเวณใกล้เคียง 1. ที่อุดหู 2. ดินสอ 3. กระดาษแผ่นหนึ่ง 4. ไบเบิลคริสเตียนมาตรฐาน เปิดไปที่สดุดี 91 ข้อที่ 10 ในตรงด้านขวาก็จะมีรูปของอุปกรณ์ต่างๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ เริ่มด้วยที่อุดหู ดินสอ กระดาษ และคัมภีร์ไบเบิลที่เขียนคำว่าสดุดี 91 ข้อ 10 เอาไว้ด้วยครับ แล้วก็จะตัดไปที่คำแนะนำเพิ่มเติมว่า หากสิ่งผิดปกติเริ่มพูดด้วยถ้อยคำประหลาดที่หูเปล่าสามารถได้ยิน ให้ใส่ที่อุดหู และหันไปหยิบดินสอกับกระดาษทันที ซึ่งภาพประกอบก็จะเป็นรูปหน้าคนที่มีน้ำตาหยดออกมา รูปของเสียง และทีวีที่มีเครื่องหมาย question mark ก็อาจจะหมายถึงสิ่งผิดปกติที่มันอาจจะพูดภาษาที่มนุษย์ของเราไม่สามารถเข้าใจได้ ก็ให้ไปทำตามขั้นตอนครับ และภาพต่อไปก็จะเป็นให้ใส่ที่อุดหู และเตรียมดินสอกับกระดาษ หน้าต่อไปก็จะขึ้นว่า เขียนสิ่งต่อไปนี้ลงในกระดาษ ฉันมองเห็นกระดาษแผ่นนี้ ฉันมองเห็นมือของฉัน ฉันไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องนับพัน ฉันไม่ได้ยินเสียงงานเลี้ยง ฉันคือมนุษย์ที่เคลื่อนไหว หายใจ และอยู่บนโลกใบนี้ มันก็ดูปกติใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าก่อนที่ประโยคพวกนี้จะขึ้นมา มันกลับมีข้อความสีแดงขึ้นซ้อนแป๊บเดียว แล้วมันเขียนเอาไว้ว่า ฉันมองไม่เห็นกระดาษนี้ ฉันไม่มีมือ ฉันได้ยินเสียงหัวเราะของคนนับพัน ฉันได้ยินเสียงในงานเลี้ยง ฉันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และฉันก็ไม่อยากจะเคลื่อนไหวด้วย พอเราเอาประโยคทั้งสองมาเทียบกันแล้ว ก็จะเห็นว่ามันเป็นคำตรงกันข้ามกันนั่นเองฮะ แหมทำผมขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย และคำแนะนำต่อไปก็จะขึ้นใหม่ครับว่า หลังจากเขียนคำเหล่านี้แล้ว ให้อ่านสดุดี 91 ข้อ 10 ออกเสียง หากความทรงจำและภาพของสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ยังคงอยู่ในใจ ให้อธิษฐาน นั่นคือสิ่งเดียวที่คุณทำได้ ส่วนข้อความที่อยู่ในไบเบิลก็จะบอกว่า ความชั่วร้ายจะไม่เกิดขึ้นกับเจ้า และภัยพิบัติจะไม่เข้ามาใกล้บ้านของเจ้า ผมว่ามันน่าจะเป็นข้อความทางศาสนาที่เชื่อมโยงกับพระคัมภีร์ไบเบิลโดยเฉพาะสดุดีบทที่ 91 ซึ่งจะเป็นบทที่พูดถึงการคุ้มครองจากพระเจ้า แต่เพื่อนๆเห็นจุดที่มันแปลกๆไหมฮะ ในคลิปนี้ดูเหมือนจะมีการอิงจากศาสนาคริสต์ แต่ทำไม ในรูปที่เป็นหัวคนมันกลับมีไม้กางเขนที่กลับหัว ซึ่งตามความหมายแล้ว มันเหมือนกับเป็นการท้าทายพระเจ้าด้วยนะครับ เอาละสิ มันเริ่มไม่ปกติแล้ว และภาพก็จะตัดไปที่ขั้นตอนต่อไปครับว่า ในกรณีที่คุณจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านี้ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ทันทีหลังจากนั้น คุณจะได้รับยาลบความจำ หลายคนดูเหมือนจะใช้ชีวิตปกติได้หลังจากนั้น ภาพประกอบก็จะเป็นรูปมือถือครับ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นรูปคนยืนอยู่หน้าต้นไม้ มีดอกไม้ดอกหนึ่งและก้อนเมฆที่ลอยอยู่2ก้อน ก่อนที่รูปจะค่อยๆหายไปพร้อมกับข้อความครับ แต่ที่มันแปลกเลยก็คือ มันกลับเหลือแค่ข้อความที่เขียนเอาไว้ว่า หลายคนดูเหมือนจะใช้ชีวิตปกติได้หลังจากนั้น และภาพก็จะดับไป ก่อนที่จะมีข้อความขึ้นมาว่า The boiled one phenomenon และจะมีข้อความปรากฏขึ้นมาอีกว่า 13 สิงหาคม ปี 2003 Tree of Heaven ซึ่งคำนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะแปลตรงตัว หรือมันเป็นชื่อหนึ่งของต้นไม้ครับ คือถ้าแปลตรงตัว มันก็คือต้นไม้สวรรค์ แต่ถ้าเป็นชื่อของต้นไม้ มันคือไผ่ฝรั่งครับ ก่อนที่จะตัดไปที่ฉากหนึ่งมีพื้นหลังเป็นสีเขียว และภาพประกอบก็เป็นเหมือนต้นไม้ที่อยู่ในโรงเรือนครับ และข้อความที่เขียนว่าช่วงปลายทศวรรษปี 1990 มีรายการโทรทัศน์แนวสารคดี ที่ปัจจุบันถูกจัดประเภทเป็นข้อมูลลับ ออกอากาศจากสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่น ในรัฐเพนซิลเวเนีย รายการนี้เน้นเรื่องพืชและสัตว์ป่า มุ่งเป้าไปที่เด็กเป็นหลัก ก่อนที่ภาพและเนื้อหาจะเปลี่ยนไปเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่ชุดเหมือนกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ แต่ว่าหน้าของเขาจะถูกเบลอไว้นะฮะ พื้นหลังของเขาจะเป็นบ้านไม้หลังหนึ่งกับป่าไผ่และโทนภาพดูไร้สีสันครับ ส่วนเนื้อหาก็จะมีเขียนเอาไว้ว่า ดาราและผู้บรรยายของรายการจะพูดคุยเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ อันตรายของมัน วิธีการชื่นชม และที่สำคัญที่สุดคือ วิธีการปกป้องตัวเองจากมัน น่าเสียดายที่ในช่วงต้นปี 2001 รายการนี้ถูกยกเลิกออกอากาศเนื่องจากพิธีกรเสียชีวิต พอหลังจากที่ขึ้นข้อความที่ 2 ภาพมันก็ค่อยๆซีดจนกลายเป็นภาพขาวดำครับ แสดงถึงบุคคลในภาพ ด้วยเขาจะเป็นพิธีกรที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว ก่อนที่ข้อความและรูปจะหายไป พื้นหลังจะเปลี่ยนกลายเป็นสีน้ำตาลแดง ข้อความสีขาวก็จะขึ้นมาครับว่า แล้วก็มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น ก่อนที่จะขึ้นเป็นภาพของทีวีหนึ่งที่ถูกตั้งไว้ ในพื้นที่ที่ดูร้างๆ ดูได้จากพื้นที่เต็มไปด้วยฝุ่นครับ ส่วนภาพที่อยู่ในจอ ก็จะเป็นภาพของวิวธรรมชาติ และมีเขียนเพิ่มเติมว่า เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2003 ตอนที่ 13 ของซีรีส์นี้ เริ่มออกอากาศซ้ำอย่างไร้ที่มา การบันทึกเสียงต่อไปนี้ แสดงให้เห็นช่วงเริ่มต้นของตอนนั้น ก่อนที่ภาพมันจะตัดไปยังคลิปต่างๆของรายการนั้นครับ ซึ่งคลิปแรกที่เล่นขึ้นมาจะเป็นการถ่ายวิว ถ่ายบรรยากาศของต้นไม้สีเขียวเข้มต้นหนึ่ง แต่รอบๆของต้นไม้นั้น ดูเหมือนต้นไม้ต่างๆจะแห้งแล้งมากๆ ข้อความก็จะบอกเอาไว้ว่า ภาพวิดีโอที่นำมาจากตอนที่ 3 6 8 10 และ 13 ของรายการ อนุญาตโดย Ephphatha Branch สงวนลิขสิทธิ์ ก่อนที่จะมีเสียงของผู้ชายคนหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพิธีกรที่ได้เริ่มทักทายครับว่า สวัสดีตอนเช้า Bushwhacker วันนี้เราจะเดินทางเข้าไปในใจกลางป่าเพื่อค้นหาพืชที่สวยงาม และคลิปก็จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศของพวกต้นไม้ที่ใกล้กันมากกว่าเดิมฮะ ซึ่งพิธีกรคนนั้นก็จะพูดต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาพูดอะไรบ้าง เพราะว่าคำพูดค่อนข้างจะฟังยาก แล้วก็ไม่มีซับด้วยนะครับ แต่ไม่นานนัก เสียงของพิธีกรคนนั้นก็จะขาดหายไปแป๊บหนึ่ง และภาพจะตัดไปยังพวกต้นไม้ ที่เหมือนเวลาเรานั่งรถแล้วถ่ายคลิปนั่นแหละฮะและนี่เราตั้งเป้าหมายที่จะเปิดเผยความลับอันน่าอัศจรรย์ทั้งหมดที่ธรรมชาติมีให้ไม่ว่าจะอย่างไรเล็กๆหรือว่ายิ่งใหญ่ก็มาเริ่มกันเลยพอพิธีกรพูดจบก็จะมีเสียงเพลงสบายๆเล่นขึ้นมาครับก่อนที่จะกลับไปยังต้นไม้สีเขียวเข้มต้นเดิมที่เราเห็นในตอนแรกแล้วก็ตัดสลับไปยังแม่น้ำที่อยู่ไกลจากที่พวกเขาอยู่และต้นไม้ที่แห้งแล้งครับซึ่งในระหว่างนี้พิธีกรยังคงบรรยายต่อว่าเรามักจะพบส่วนใหญ่ในป่าลึกทางตอนเหนือของอเมริกาพิษโอ๊กมีหลายชื่อที่แตกต่างกันและสถานที่กำเนิดก็ต่างกันเรายังเรียกอีกอย่างว่าต้นไม้แห่งสวรรค์ลองจินตนาการว่าในจีนและไต้หวันหนึ่งในสายพันธุ์ลุกลานเหล่านี้มาถึงอเมริกาในช่วงปี 1700 มันเติบโตอย่างแข็งแรงอย่างที่หลายคนได้ทราบว่ามันมีชื่อเสียงที่โด่งดังและคลิปจากรายการนั้นก็จะจบไปครับก่อนที่จะตัดไปยังทีวีเครื่องเดิมที่ในตอนนี้หน้าจอมันได้ดับไปแล้วครับและมีข้อความบรรยายใต้รูปเอาไว้ว่าในช่วงหนึ่งของส่วนสัญญาณขัดจังหวะการออกอากาศที่ผิดปกติจะเข้าไปแย่งชิงรายการการออกอากาศนี้แสดงวิดีโอของใบหน้าสีแดงและลายที่พูดกับผู้ชมด้วยเสียงที่อบอุ่นแต่น่าขนลุกอย่างลึกซึ้งและภาพก็จะตัดไปที่สิ่งนี้ที่มันถูกเรียกว่าเฟน228ครับก่อนที่จะไปยังหน้าถัดไปมันมีสีขาวดำเป็นภาพเตียงของโรงพยาบาลแต่พอเราดูรอบๆมันก็เหมือนว่าภาพพวกนี้พวกเขาจะเปิดให้ดูในทีวีเหมือนกันอีกทีนะฮะข้อความก็จะเขียนไว้ว่าในขณะที่เฟน228พูดคลิปวิดีโอและแม้แต่ฟีดกล้องสดที่เฝ้าดูโรงพยาบาลและห้องนอนจะถูกซ้อนทับบนหน้าจอเป็นครั้งคราวบดบังใบหน้าของเฟน228พอมาภาพถัดไปมันจะเป็นรูปตาของใครสักคนที่มีตาสีน้ำตาลแต่มันกลับมีตัวอักษรภาษาอังกฤษสีแดงปรากฏขึ้นมาด้วยฮะซึ่งมันแปลกมากๆและข้อความก็จะบอกว่าแม้ว่าส่วนใหญ่จะจำได้ว่าเฟน228พูดภาษาอังกฤษแต่ผู้ชมที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาอังกฤษหลายคนจำได้ว่าเข้าใจทุกคำพูดที่พูดออกมาพออ่านข้อความนี้จบมันก็น่าแปลกใช่ไหมล่ะฮะทั้งที่ต้นคลิปพูดภาษาอังกฤษแต่ผู้ชมบางคนที่ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องแต่กลับเข้าใจสิ่งที่พูดซะอย่างนั้นไปยังหน้าถัดไปครับจะมีข้อความที่เขียนว่าคลิปต่อไปนี้เป็นการบันทึกที่รับการบูรณะของการออกอากาศที่ผิดปกติระยะเวลาของคลิปที่ถูกย่นลงและเสียงที่ถูกปิดเสียงกลับด้านและลดทอนการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อระงับคุณสมบัติอันตรายของมันให้ได้ผลมากที่สุดเพื่อความปลอดภัยสูงสุดให้ดูด้วยแว่นกรองแสงสีน้ำเงินและใส่ที่อุดหูแปลว่าต่อจากนี้คือของจริงแล้วฮะแล้วก็จะเปิดคลิปของแม่น้ำที่เราเห็นกันก่อนหน้านี้ครับแต่อยู่ดีๆมันก็กลายเป็นหน้าของสัตว์ประหลาดที่กำลังขยับปากพูดอะไรบางอย่างใช่ครับนั่นก็คือเฟน228นั่นเองซึ่งในตรงนี้เราไม่เข้าใจว่ามันต้องการจะสื่อว่าอะไรก็เป็นเพราะว่ามันมีการปรับแก้ไขเพื่อความปลอดภัยแล้วนั่นเองฮะแต่ว่าหน้าตาของมันเนี่ยทำเอาผมขนลุกไม่แพ้ตัวที่แล้วเลยเพราะหน้ามันที่ดูเหมือนหัวของคนเราแต่มันดูบิดเบี้ยวปากที่ดูกว้างมากกว่าปกติและหน้าที่เป็นสีแดงส่วนลำตัวของมันจะเป็นสีดำครับแต่ผมก็แอบตลกผมของพี่แกอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วภาพก็จะตัดไปที่พัดลมเพดานก่อนที่ภาพจะตัดกลับมา เป็นหน้าของเฟน228ที่ใกล้กว่าเดิมและกลับมาเป็นหน้าของมันที่กำลังพูดอยู่ฮะไหนจะคลิปที่เป็นห้องห้องหนึ่งที่อยู่ดีๆประตูก็เปิดเองกลับมาเป็นหน้าของมันอีกครั้งและกลายเป็นภาพของห้องห้องหนึ่งที่มืดมากๆมีแค่แสงจากตรงหน้าต่างเท่านั้นถ้าเราสังเกตมันจะมีพัดลมตัวเดียวกันกับที่เราเห็นเมื่อสักครู่ด้วยครับนั่นก็หมายความว่านี่คือห้องเดียวกันแต่ที่แปลกก็คือมีเฟน228นี่แหละที่กำลังยืนจ้องหน้าอยู่และจบคลิปนี้เอาไว้ที่หน้าของมันฮะก่อนที่จะกลับมาที่ข้อความหนึ่งที่พื้นหลังเป็นสีน้ำเงินโดยรายการการออกอากาศนี้จะถูกเรียกว่า Broadcast 813 ครับรูปถัดไปจะเป็นรูปแผนที่ในอเมริกาและจะมีจุดสีแดงที่โดดออกมาครับโดยตรงนั้นมันก็คือเพนซิลเวเนียตอนใต้นั่นเองฮะข้อความก็จะเขียนไว้ว่า Broadcast 813 ถูกรับชมโดยประชาชนประมาณ530 คนทั่วพื้นที่เพนซิลเวเนียตอนใต้และหลังจากรับชมทำให้หลายคนเกิดความรู้สึกกระวนกระวายอย่างรุนแรงรูปถัดไปจะเป็นรูปของคนที่ถูกผลกระทบนี้ไปนั่นเองฮะโดยอันแรกก็คือความวิตกกังวลส่วนคำที่2คือความหวาดระแวงนั่นเองฮะข้อความใต้รูปนั้นก็อธิบายเพิ่มว่านอกจากความไม่สบายใจและความหวาดระแวงที่เป็นการปรากฏตัวของเฟน228 ในโทรทัศน์ได้นำมาสู่ผู้ชมแล้วยังมีผลข้างเคียงอื่นๆที่ผู้ชมเหล่านี้ประสบซึ่งผิดธรรมชาติอย่างมากพอมาในภาพถัดไปเราจะเห็นเป็นตัวของคนที่หลังจากได้เจอกับตัวของเฟน228 ที่น่าแปลกก็คือพอหน้านี้ขึ้นมาพื้นหลังจากสีน้ำเงินจะเปลี่ยนเป็นสีแดงซะอย่างนั้นครับซึ่งก็ได้ถูกอธิบายไว้ว่าผู้ชมหลายคนรายงานว่าไม่สามารถเอาภาพใบหน้าของเฟน228 ออกจากจิตใจได้บางคนยังคงได้ยินเสียงของมันหลายวันหลังจากได้รับชมและในรูปถัดไปก็จะเป็นรูปเตียงนอนของใครสักคนที่คาดว่าน่าจะเป็นเหยื่อของเหตุการณ์นี้ครับเหยื่อรายหนึ่งที่ขอให้ปกปิดชื่อได้อ้างว่าใบหน้านั้นมีชีวิตอยู่ในสมองของเขาและกัดกินกระดูกสันหลังของเขาอีกคนหนึ่งบรรยายถึงเสียงแตรที่ดังอยู่ในหูก่อนที่พวกเขาจะหลับไปก่อนที่พวกเขาจะขึ้นข้อความที่ทำให้ผมรู้สึกขนลุกเลยก็คือไม่มีใครในบรรดาคนเหล่านี้รู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ทรมานในรูปแบบใหม่ที่จะไม่มีวันถูกเข้าใจอย่างสมบูรณ์เราจะไปกันต่อกับวันที่ 14 สิงหาคม ปี 2003 เหตุการณ์ไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือปี 2003 ต่อมาได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นครับดูจากคำอธิบายและรูปภาพก็จะเป็นรูปคน 3 คนที่กำลังใช้งานคอมอยู่แต่กลับไม่สามารถใช้งานได้ครับเพราะว่าไฟฟ้าดับข้อความก็จะเขียนเอาไว้ว่าหลังจากที่ความผิดปกติถูกตรวจพบโดยช่างแก้ไขปัญหาของสถานีโทรทัศน์ NERC ได้รับคำสั่งจาก Ephrata Branch ให้ปิดระบบไฟฟ้าทั้งหมดในพื้นที่รัฐเพนซิลเวเนียภายในเวลา 16 นาฬิกาเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ผิดปกติลุกลามต่อไปและป้องกันไม่ให้ประชาชนรู้เรื่อง Broadcast 813 แต่แล้วเหตุการณ์ไฟดับมันไม่ได้ดับแค่เพนซิลเวเนียเพราะมันยังแพร่ไปยังที่ต่างๆดูได้จากแผนที่ตรงที่พื้นที่สีแดงก็คือจุดที่ใช้งานไม่ได้นั่นเองครับแถมยังมีใส่อีโมจิหน้าบึ้งมาด้วยนะจากที่จะแค่ปิดข่าวจากประชาชนทีนี้ละหนักกว่าเดิมเลยฮะส่วนข้อความก็จะเขียนเอาไว้ว่าเหตุการณ์ไฟฟ้าดับในที่สุดก็แพร่กระจายไปยังส่วนต่างๆของนิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์ โอไฮโอ และแม้แต่แคนาดาทำให้เกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือปี 2003 ที่มีชื่อเสียงคนเกือบ 50 ล้านคนไม่มีไฟฟ้าใช้บางคนได้ไฟฟ้ากลับคืนมาหลังจากผ่านไปหลายวันภาพถัดไปก็จะเป็นภาพของข้าวของที่มันดูกระจัดกระจายครับเท่าที่ผมดูมันเหมือนจะเป็นพวกทีวีพวกเครื่องเล่นซีดีนั่นเองฮะในช่วงความสับสนวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ไฟฟ้าดับร่องรอยทั้งหมดของ Broadcast 813 ถูกเก็บรวบรวมโดย Ephphatha Bench และดูเหมือนจะถูกลบออกจากการมีอยู่รวมถึงบทความข่าวที่กำลังเขียนอยู่ตั้งแต่เช้าวันหลังจากการออกอากาศโพสต์อินเทอร์เน็ตการบันทึกและอื่นๆถัดมาอีกรูปเราจะเห็นเป็นรถสีขาวที่จอดอยู่ในป่าฮะข้างๆก็จะมีพวกเสาไฟฟ้าด้วยข้อความก็จะบอกว่าสาเหตุของเหตุการณ์ไฟฟ้าดับถูกปกปิดอย่างรวดเร็วอ้างว่าเกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์และต้นไม้ล้มทับสายไฟที่หย่อนยานอยู่ที่ใดที่หนึ่งในคลีฟแลนด์รัฐโอไฮโอดูเหมือนเรื่องนี้พวกเขาพยายามปิดกันอย่างหนักเลยครับแต่ความเสียหายก็ได้เกิดขึ้นแล้วก่อนที่ภาพจะตัดไปอีกครั้งและมีคำว่าผลที่ตามมาครับและภาพแรกเราจะได้เห็นมันเป็นภาพของกราฟโดยเราจะได้เห็นว่าเส้นสีแดงมันพุ่งขึ้นไปสูงมากๆเลยครับแล้วก็มีการบรรยายว่า 12 วันหลังจาก Broadcast 813 ถูกหยุดการออกอากาศเกิดการระบาดของภาวะซูโดโคม่าในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ทั่วรัฐเพนซิลเวเนียส่งผลให้มีผู้ได้รับผลกระทบ 509 คนและครอบครัวจำนวนมากต่างตกใจซึ่งซูโดโคม่ามันไม่มีอยู่จริงๆนะฮะแต่ผู้สร้างก็ได้มีการวงเล็บอธิบายเพิ่มเติมด้วยว่าเป็นภาวะที่หายากมากซึ่งผู้ป่วยจะประสบกับการขาดการเชื่อมต่อระหว่างสมองใหญ่และไขสันหลังทำให้พวกเขามีสติแต่ไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือพูดได้เนื่องจากทุกส่วนในร่างกายกลายเป็นอัมพาตสมบูรณ์ยกเว้นการเคลื่อนไหวของลูกตาในแนวตั้งและการกระพริบตาถ้าเปรียบเทียบในภาวะที่มีอยู่จริงมันก็คือ Lock-in Syndrome ที่ผู้ป่วยมีสติแต่ไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือว่าพูดได้หรือแค่การเคลื่อนไหวตาและกระพริบนั่นเองฮะเราไปต่อกันกับหน้าต่อไปเลยฮะก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับอาการนั้นว่ามันค่อนข้างแปลกโดยกระทรวงสาธารณสุขสหรัฐและถูกนำไปสู่การสืบสวนของรัฐบาลนั่นเองก่อนที่มันจะตัดภาพมายังทีวีตัวเดิมแต่ในตอนนี้มันกลับถูกย้อมเป็นสีขาวและพื้นหลังสีขาวดำครับข้อความก็จะเขียนไว้ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันในทุกกรณีคือผู้ป่วยทุกคนอยู่ในบ้านดูโทรทัศน์ในคืนที่ Broadcast 813 ออกอากาศก่อนที่ข้อความมันจะหายไปแต่มีบางอย่างกำลังค่อยๆขึ้นมาอยู่บนจอทีวีครับและมันก็จะมีภาพกระตุกของทีวีขึ้นมาเล็กน้อยเอาจริงๆจนถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่าทางการเองก็อาจกำลังถูกเฟน228เข้ามาแทรกแซงก็ได้นะและมันก็จะไปยังภาพต่อไปครับเป็นภาพดวงตาทั้ง5ที่รูปร่างแตกต่างกันและเป็นหัวของคนพูดที่เป็นภาพวาดและถูกขีดฆ่าไว้มีข้อความอธิบายไว้ว่าแม้ว่าเหยื่อของการระบาดครั้งนี้จะไม่สามารถพูดได้แต่พวกเขาสามารถสื่อสารผ่านรหัสมอร์สด้วยการกระพริบตาได้เหยื่อมากกว่า 60 คนได้รับการสัมภาษณ์แปลว่ายังมีทางที่เรายังสามารถสื่อสารกับผู้เคราะห์ร้ายได้อยู่ฮะและถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันง่ายแล้วความจริงก็อย่างนะครับพอในหน้าต่อไปเขาได้บอกว่าการสัมภาษณ์เหล่านี้ในหลายครั้งให้ผลลัพธ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังซึ่งมักจะนำไปสู่คำถามเพิ่มเติมและอีกหลายๆครั้งให้ผลลัพธ์ที่ต้องการการเก็บถาวรหรือยุติอย่างไรก็ตามก่อนที่มันจะเปิดภาพของชายคนหนึ่งที่มีสีดำเซ็นเซอร์เอาไว้พร้อมคำอธิบายว่า ค่อนข้างช้าในการสืบสวนเอฟฟาตาเบรนช์ได้รับการแจ้งเกี่ยวกับกรณีที่แปลกประหลาดมากเป็นพิเศษ เกี่ยวกับจ็อบเซมเพอรินีผู้สูงอายุที่เป็นเหยื่อของการระบาดภาวะซูโดโคม่าผิดปกติ และมีเขียนเพิ่มเติมด้วยฮะว่าจ็อบเซมเพอรินีขอเป็นการเฉพาะให้ใช้นามแฝงของเขาในการบันทึกในอนาคต แทนชื่อจริงของเขา ซึ่งยังคงเป็นความลับ ใช่ครับ ตามปกติแล้วการสัมภาษณ์อะไรบางอย่าง มันต้องมีการปกปิดข้อมูลผู้ให้สัมภาษณ์ครับ หลักๆก็คือเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง ต่อไปจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้ชายคนนี้ครับ และรูปนี้จะเป็นรูปของเขาอีกรูปเซมเปอรินีเป็นทหารผ่านศึกและเชี่ยวชาญรหัสมอร์สทำให้เขาถูกจับตามองในฐานะผู้ให้สัมภาษณ์ที่มีศักยภาพทันที หลังการระบาดและถูกนำมาสืบสวน ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นภาพของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นหลาน พร้อมกับข้อความว่า หลังจากที่หลานชายมาเยี่ยม และถ่ายรูปแปลกๆในสวนหลังบ้านของเขา ครอบครัวเกิดความกังวลอย่างมาก และเชื่อว่าบ้านของเขาถูกผีสิง สิ่งนี้ทำให้พวกเขาติดต่อพระในท้องถิ่น ด้วยความหวังว่าบ้านของเขาจะได้รับการอวยพร รูปภาพต่อไปนี้แสดงให้เห็นถึงเฟน 228 ยืนอยู่ข้างบ้านตุ๊กตาเล็กๆในสวนหลังบ้านของเซมเปอรินีรูปนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่เป็นอันตราย และปลอดภัยในการดู แม้ว่าจะยังคงมีลักษณะผิดปกติ เพื่อประสบการณ์การดูที่สบายที่สุด ให้สวมแว่นกรองแสงสีน้ำเงิน และดูจากระยะไกล 3 ฟุตหรือมากกว่า ก่อนที่พวกเขาจะเปิดภาพที่หลานของเซมเปอรินีถ่ายเอาไว้ เอาจริงๆ ตอนผมเห็นก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ พอมาคิดว่าถ้าเกิดถ่ายรูปแล้วมันดันมีอะไรแบบนี้ติดมาจริงๆ ผมคงไม่อยู่เลยครับบ้านหลังนี้ โดยในภาพเนี่ยมันจะเป็นภาพสนามหญ้า ข้างหลังนั้นจะเป็นข้าวที่สีเหลืองแล้ว และมีบ้านของเล่นที่ดูผุพังวางอยู่ตรงกลาง มันดูปกติใช่ไหมล่ะฮะ แต่ไม่เลยครับ ตัวที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยมันทำให้รู้สึกไม่สบายใจอย่างมากเลย คือมายืนแอ่นเชียวนะ ก่อนที่พวกเขาจะเปิดภาพภาพหนึ่งในบ้านของพวกเขา ที่มันกลับมีไม้กางเขนกลับหัวอยู่ด้วยฮะ แล้วก็ได้มีการอธิบายเอาไว้ว่าเซมเพอรินีอ้างว่ามีสิ่งที่น่าสยดสยอง และชั่วร้ายอยู่กับเขา มันจะทำร้ายเขาและอาจจะทำร้ายคนอื่นๆด้วย หากเขาบรรยายเรื่องนั้น และสิ่งที่มันกำลังบอกเขา ต่อไปมันก็จะเป็นการบันทึก ซึ่งก่อนหน้านี้มันเคยถูกเก็บถาวรเอาไว้ฮะ โดยเจ้าหน้าที่ทีโกเมสจากเอฟฟาตาเบนช์เป็นคนสัมภาษณ์จ็อบเซมเปอรินีนั่นเองฮะ และภาพจะให้เราเห็นบรรยากาศในช่วงสัมภาษณ์ เราจะเห็นเป็นห้องนอนห้องหนึ่งที่มีคุณเซมเปอรินีนอนอยู่ แต่ก็ยังมีการเซ็นเซอร์หน้าไว้ มีโคมไฟที่ยังเปิดไว้ และมีม่านที่มีแสงส่องเข้ามา เนี่ยจะเป็นเวลากลางวันครับ ในหัวเตียงจะมีคำว่ามอบให้พระเจ้าและไปนอน ส่วนตรงมุมซ้ายบนคือทีโกเมสเป็นคนสัมภาษณ์นั่นเอง ตลอดทั้งคลิปจะเป็นการที่เจ้าหน้าที่พูด และคุณเซมเปอรินีจะตอบกลับมาเป็นรหัสมอร์สครับ สวัสดีครับคุณ ผมเจ้าหน้าที่โกเมส หวังว่าคุณจะสบายดีวันนี้ คุณไม่ว่าอะไรใช่ไหม ถ้าหากผมจะถามคำถามสัก2-3ข้อ เกี่ยวกับอาการของคุณ และอาจจะ รวมไปถึงความไม่บริสุทธิ์ในบ้านของคุณ ที่ครอบครัวของคุณได้กล่าวถึง ถามมาสิ โอเค ก่อนอื่นและสำคัญที่สุด คุณสังเกตเห็นอาการใดๆ ก่อนที่คุณจะสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายและใบหน้าโดยสมบูรณ์ มีใบหน้าหนึ่งอยู่ ใบหน้า เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเห็นใบหน้านี้ หลังจากที่ฉันเห็นมันในทีวี มันไม่เคยหายไปจากฉัน น่าสนใจมากเลยครับ คนจำนวนมากที่เห็นการออกอากาศที่คุณเห็นเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม บรรยายว่ามีการหลอนที่ชัดเจน และน่าตกใจ คุณคิดว่านี่คือสิ่งที่สมองของคุณสร้างขึ้น ในขณะที่เจ้าหน้าที่ยังพูดไม่ทันจบ เขาก็ตอบกลับทันทีฮะว่า ไม่ มันอยู่ตรงหน้าต่าง คุณช่วยบรรยายหน้านี้ให้ผมฟังหน่อย ไม่เกรียม อย่างน่าสยดสยอง ไม่ใช่ของพระผู้เป็นเจ้า ผมยังไม่เห็นมัน ซึ่งในตอนนี้มีเสียงติ๊ดดังขึ้นมาแวบเดียว ก่อนที่เขาจะเริ่มถามต่อฮะว่า คุณมีอาการหลอนอื่นๆ นอกจากใบหน้าหรือไม่ ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องหลายเสียง ผมเสียใจที่ได้ยินแบบนั้น ว่าเสียงกรีดร้องเหล่านั้นต่อเนื่อง ตอนกลางคืนก่อนนอน ฉันได้ยินเสียงแตรด้วย แต่ระหว่างที่สัมภาษณ์กันอยู่นั้น มันกลับมีรหัสมอสสีแดงเข้ามาแทรกแค่แวบเดียวฮะ ก็ผมจะกดหยุดไว้ได้ ก็ยากเอาเรื่องเลยฮะ พอแกะออกมาแล้ว มันก็จะได้คำว่ามีใบหน้าอยู่ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันแปลกไม่พอแล้ว ผมขอให้ไปจับตาดูตรงเหนือหัวของผู้ชายคนนี้ครับ มันค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นคำว่า ฉันเห็นคุณ ก่อนที่จะแปลรหัสมอสของเขาว่า แต่พระเจ้าก็ยังอยู่กับฉัน ขอบคุณที่คุณช่วยให้ความกระจ่างนี้ ช่วยได้มากกว่าที่คุณรู้ ซึ่งพอเขาพูดจบ มันก็ได้เกิดกรีดขึ้นมาอีก มันทำผมตกใจมากๆ ก่อนที่เราจะยังคงเห็นผู้ชายคนนี้นอนอยู่บนเตียง หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ออกไปแล้ว แต่ผมขอให้เพื่อนๆมองที่หน้าต่างดูฮะ เจ้าสิ่งนั้นกำลังค่อยๆโผล่หัวขึ้นมา และคลิปก็จะถูกตัดไปที่ตัวของเฟน 228 ที่ยืนอยู่กลางจอ และมีข้อความภาษาอังกฤษกับญี่ปุ่นเอาไว้ว่า วันที่วิเศษ ปาฏิหาริย์แห่งการเกิด การเฉลิมฉลองของทารกในครรภ์กลัวนกวาตานาเบะที่ไม่มีใครเหมือน ก่อนที่ภาพจะกรีดอีกครั้ง และจะตัดไปยังหน้าของมัน ที่พูดอะไรบางอย่าง เอาแล้วสิ ดูเหมือนในตอนนี้เราจะฟังมันเข้าใจแล้วแหละครับ ตัวของมันจะพูดว่า ฟัง ฟังให้ดี คุณจะได้ยินเสียงหัวเราะของผู้คนนับพัน ขณะที่ท้องฟ้าได้เปิดออก แล้วมันจะตัดไปภาพของท้องฟ้าที่สีเหลืองอร่าม แต่มีบางอย่างสีแดงเข้ม ขยับไปมาอยู่ด้วยฮะ ก่อนที่จะซูมเข้าไปตรงนั้น คุณจะได้ยินเสียงแตรเล่น เสียงแห่งความสุข พอมันพูดจบ ที่ตรงนั้นกลับมีของเหลวสีแดงไหลลงมา เหมือนเขื่อนทะลักเลยแหละครับ เลือดแห่งชีวิตบริสุทธิ์จะหลั่งลงมาสู่เราทุกคน ก่อนที่จะซูมไปส่วนหนึ่งของร่างกายของมัน ที่มีบางอย่างทะลุออกมาครับ น่าขนลุกมาก ซึ่งระหว่างที่พูดก็จะตัดไปหน้ามันบ้าง ท้องมันบ้าง และบางอย่างที่เพิ่งงอกออกมา เราจะอยู่ด้วยกัน เรายังคงอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัว เพื่อความสามัคคี ล้อมรวมด้วยความรัก และการเชื่อมโยงที่บริสุทธิ์ที่สุด จง และภาพก็จะกรีดขึ้นมาอีกครั้ง เราจะเห็นเป็นภาพของท้องฟ้าที่มันถูกย้อมสี และส่วนที่เราเห็นเป็นสีแดงเข้ม มันก็คือรูปเดียวกับที่เราเห็นก่อนหน้านั้นแหละครับ ก่อนที่จะมีคำเตือนเด้งขึ้นมาว่าคำเตือน หากคุณสามารถเห็นหน้าจอนี้ หมายความว่าไม่ปลอดภัยที่จะดูต่อ รายการจะจบลงในไม่ช้า โปรโตคอลเบรวิต้า228 ได้เริ่มดำเนินการแล้ว ดำเนินการตามขั้นตอนที่ได้รับมอบหมายให้คุณ ในช่วงแนะนำของวิดีโอนี้ทันที ก่อนที่ภาพมันจะขึ้นมาเป็นข้อความซ้ำๆว่า ความชั่วร้ายจะมาไม่ถึงเจ้า และโรคภัยจะไม่เข้าใกล้เคหสถานของเจ้า ความชั่วร้ายจะมาไม่ถึงเจ้า และโรคภัยจะไม่เข้าใกล้เคหสถานของเจ้า ความชั่วร้ายจะมาไม่ถึงเจ้า และโรคภัยจะไม่เข้าใกล้เคหสถานของเจ้า และคลิปนี้ก็ได้จบไปครับเรียกได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาด ที่ยังคงเกี่ยวข้องกับทีวี เหมือนกับ The Locust เพียงแต่เฟน 228 มันจะเน้นทำให้เกิดภาพหลอน เสียงหลอน จนทำให้ร่างกายไม่สามารถขยับหรือว่าพูดได้เลย แถมยังสามารถทำให้เกิดเป็นวงกว้างได้อีกด้วย คือตัวของเฟน 228 สิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายต่อการรับรู้ ถ้าหากใครเห็นหน้าของมัน ก็จะจดจำภาพนั้นไว้ตลอดกาล และถ้าเราจำหน้าของเฟน 228 ได้แล้ว ในตอนงีบหลับหรือเข้านอน ก็จะทำให้เข้าสู่อาการคล้ายโคม่าครับ ถึงแม้ว่าการสัมผัสกับเฟน 228 จะทำให้เป็นอัมพาตและอันตรายจากเฟน 228 นั้นจะไม่ถึงตาย แต่ก็ตกอยู่ในสภาพตายทั้งเป็นอยู่ดีฮะ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของมันได้บอกว่า เขาไม่สามารถลืมหน้าของเฟน 228 ได้ และได้ยินเสียงแตรรวมถึงเสียงหัวเราะและกรีดร้องของผู้คนนับพันในตอนมืด ความสามารถของมันก็คือ มันสามารถทำให้ใครก็ได้ที่เห็นมันกลายเป็นอัมพาตเฟน 228 สามารถควบคุมสื่อและการออกอากาศได้ทำให้เกิดภาพหลอน เสียงหลอน เข้าไปควบคุมในฝัน วิธีการป้องกันเฟน 228 ได้ก็คือ หลีกเลี่ยงการรับรู้หรือมองหน้าของเฟน 228 ถ้าเกิดเราได้ยินเสียงของมัน ก็ให้ทำตามคำแนะนำเลยครับ อย่างการหาที่อุดหู เขียนลงกระดาษ และเปิดคัมภีร์ไบเบิล แต่ถ้าเกิดมีเหตุที่ต้องดูคลิปเฟน 228 ก็ให้ใส่ที่อุดหูและแว่นกรองแสงสีฟ้าครับ และสุดท้าย ถ้าเกิดเราจำหน้าของมันได้ ก็พยายามอย่าหลับโดยเด็ดขาดครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องที่น่าสนใจของเฟน 228 กันดีกว่าครับ ว่ากันว่าเสียงแตรที่พูดถึง อาจจะหมายถึงแตร7เล่ม ก่อนจุดจบของโลกจากพระธรรมวิวรณ์มีอีกเรื่องก็คือ ตัวของเฟน 228 อาจเกี่ยวข้องกับอาชญากรสงครามในญี่ปุ่น ที่ชื่อมัตสึฮิโร่ วัตานาเบะหรือที่รู้จักกันในชื่อ The Bird ครับ ขนาดตัวของเฟน 228 สามารถเปลี่ยนได้ตามใจอีกด้วย และที่มาของชื่อเฟน 228 อาจจะหมายถึงยาผสมที่ชื่อว่าเฟนฟูลามีน กับเฟนเทอร์มีน ซึ่งยา 2 ตัวนี้ คือยาที่ต้องใช้คู่กันเพื่อลดน้ำหนักครับ แต่ว่าเฟนฟูลามีนได้เลิกใช้ไปแล้วเพราะว่ามีผลข้างเคียงครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือทฤษฎีที่น่าสนใจ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ